เอามือนี่สิพาพี่น้องมาเบิงพันธุ์อ้อยศรีสำโรงหนึ่งพี่น้องคะ กำลังงามๆอาดลาดอยู่ค่ะพี่น้องนี่นะเหมาะกับการทำพันธุ์เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เข้าเจ้าใส่คั้นน้ำพี่น้องศรีสำโรงหนึ่งลักษณะของเขาก็จะเป็นลำอ้วนๆลำอ้วนลำใหญ่ได้พี่น้อง อันนี้ยายธรปลูกแบบสวนปลูกขายพันธุ์ก็เลยปลูกทีมันก็เลยลำลำบ่ไข่ใหญ่เต็มที่ที่จริงของเขาลำใหญ่อีหลีได้พี่น้อง นี่เห็นไหม เบิง ไม่ใช่ลำเล็กๆเด้ดูตาของเขา ซูม <laughs> ใจหายกล่องบ่ซูมพี่น้องคะนี่นะลักษณะของศรีสำโรงหนึ่งก็จะเป็นอันตรงป้องเขาจะขอดเข้าไปแน่บ่หลายถ้าหน้านี่เห็นไหมมันจะมันจะกิ่วไหมกิ่วตรงข้อเขาเข้าไปหน่อยเดียวไม่ได้เยอะเด้พี่น้องนี่ ศรีสำโรงหนึ่งยังสิค่ะพี่น้องได้น้ำหลายคั้นแล้วได้น้ำเยอะนี่สายพันธุ์นี้น้ำของเขาสีเขียวเขียวออกมาก่อนเหลืองเลยอร่อยค่ะพี่น้องบ่ได้ขี้ลายได้เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่แบบข้าเจ้าคัดเอามาคั้นน้ำมันโอเคซิกเรตเห็นไหมพี่น้องเอาคือยายธรก็ ปลูกอ้อยขายพันธุ์เนาะค่ะเนาะผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์อ้อยศรีสำโรงหนึ่งก็น่าเมืองห่วงห่างสร้างซ่องแล้วนี่อยากได้ไปไว้สวนไว้หยังค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ทักยายธรมาได้เลยเด้อค่ะเด้อศรีสำโรงหนึ่งพร้อมแล้วค่ะพี่น้องพร้อมไปให้อยู่ในสวนของพี่น้องแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสนใจก็ทักยายธรมาได้ค่ะ พันธุ์อ้อยศรีสำโรงหนึ่งค่ะ นี่อุ้ยงามๆมันสิค่ะพี่น้อง